สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผม FAIR อีกแล้วนะครับผมมีคลิปออกมาอีกแล้ว ผมนึกว่าจะไม่มีแล้วมาแบบต่อเนื่องแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยนะครับผม BABYMONSTER SHEESH BABY I'mma MONSTER นะผมความยาว 20 วินาที เราไปดูกันเลย Let's go let's go โอ้ใครเอ่ย
온 세상을 뒤집어 Come on, let's ride. Baby, I'm a monster.
ฮะใครเอ่ย และก็เสียงร้องเป็นใครท่านผู้ชมคิดว่า คอมเมนต์มากันได้นะฮะ
온 세상을 뒤집어 Come on, let's ride. Baby, I'm a monster.
ปริศนาอีกแล้วว่าเป็นใคร ไม่จะเป็นอายอน เป็นไปได้ไหม ไม่แน่ใจแต่ว่าเมื่อกี้เห็น มีเหมือนมีเปียสองข้างวะ
온 세 상을 뒤집어 Come on, let's ride.
อ่ะ ใช่ เสียงสุด vocal แบบ high note หายแบบเสียงสูงด้วย
온 세상을 뒤집어 Come on, let's ride.
จำคลิปที่อายอนเป็นคลิปเปิดตัวอายอนครั้งแรกไหม เสียงประมาณเนี้ยจำได้ผมจำได้น่าจะอายอนนะแต่คนที่เดินอยู่ไม่รู้ใช่อายอนหรือเปล่า อาจจะใช่ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว พบกันใหม่ คลิปหน้าถ้ามาอีกนะครับผม สวัสดีครับ